หลวงปู่แก้ววัดเครือวันสวยที่สุดในโลก เนื้อกลายเป็นหิน ท่านผู้ชม ถ่ายให้ท่านผู้ชมชมหลวงปู่แก้ววัดเครือวัน สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong 062 636 3451 สวยที่สุดท่านผู้ชม หลวงปู่แก้ววัดเครือวัน หลังแบบท่านผู้ชม เนื้อกลายเป็นหินท่านผู้ชม คุกลักท่านผู้ชมเนี่ย สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong 062 636 3451 เปิด 5 ล้านท่านผู้ชม พระสวยพระแท้ต้องสาย Jamlong เปิด 5 ล้าน เนื้อชิ้นเนื้ออะไรไม่ทราบท่านผู้ชม เนื้อกลายเป็นหิน มีน้ำหนักท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลก เข้าแขนซ้ายต่ำกว่าแขนขวาท่านผู้ชม มือซ้ายจะสูงกว่ามือขวา สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong 062 636 3451 ทองเก่าท่านผู้ชม ทองเก่า แต่ทองเก่าสีแดงๆท่านผู้ชม ออกแดงๆ ทองโบราณสีแดง สวยที่สุดในโลก มวลสารท่านผู้ชม คาบคู่คาบ สวย คมชัด สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ